สวัสดีครับทุกคนเมื่อวานมีแผ่นดินไหว ที่กรุงเทพก็มีตึกถล่มลงมา ก็มีผู้เสียชีวิต เราขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย ที่บ้านเราก็มีแผ่นดินไหวใช่ไหมเมื่อวาน
ใช่ แผ่นดินไหวอ่อนๆ แต่รู้สึกได้ว่ามันวิงเวียนศีรษะมาก
เออ ทุกคนเกิดอาการแพนิคกันหมดเลยนะ เกิดอาการแบบเหมือนคล้าย ๆ ว่าความดันขึ้น
ฉันนึกว่า
เบาหวานลดนะ
ฉันนึกว่าฉันในนี่อะบ้านหมุนเลยอะ
บ้านหมุน เออ ทุกคนเกิดอาการอย่างนั้นหมด ทุกคนก็รู้สึกแบบเหมือนจะวิงเวียนศีรษะวูบ อาการคล้าย ๆ เหมือนคนเมารถเมาเรือ
นึกว่าจะไปขายของไม่ไหวแล้วเมื่อวาน
สำหรับวันนี้ เมนูวันนี้ของเราทำอะไรเอ่ย
ทำพะโล้
ทำพะโล้
แต่พะโล้นี่ไม่ได้ทำกินวันนี้นะ ทำวันนี้กินพรุ่งนี้อ้าว
นี่ นี่แม่ครัวก็ได้ใส่อะไรเข้าไป
เครื่องพะโล้
นี่ที่เราผัดนี่กำลังผัดอะไรเนี่ย
กระเทียมพริกไทยรากผักชีสามเกลอสามเกลอ เราทำวันนี้แต่เรากินพรุ่งนี้
แล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ผงพะโล้เข้าไป
ผงพะโล้ไปผัด
ทำการผัด นี่ก็คือขั้นตอนของการทำไข่พะโล้หรือหมูพะโล้
อาจจะทำไม่เหมือนกันแต่ละคน
ใช่ แต่อันนี้เป็นสูตรของบ้านเราใครจะเอาไปทำกินเอาไปทำได้นะทุกคนนะ
เราชอบทำแบบนี้
สาเหตุที่ต้องผัดนี่มันต้องมีเทคนิคแหละ
ทำให้มันหอมไง ถ้าเราต้มอย่างเดียวมันก็จะไม่ค่อยหอม
นี่ใส่เปลือก
เปลือกไม้
เปลือกไม้
เครื่องพะโล้
ในเครื่องพะโล้แล้วก็จะใส่ลงไปผัด
ถ้าไม่ผัดมันก็จะไม่ค่อยหอม
นะ
มันจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะ มันจะเหมือนแค่ต้มพะโล้เฉยๆ แต่อันนี้เราจะแบบ หอมไหม
หอมสิท่านผู้ชมหอมไหมถ้าใครหอมยกมือด้วย เราจะไม่คุยกับท่าน ถ้าท่านยกมือนี่เราจะผัดเออหอมจริงว่ะขึ้นมาแล้ว
กลิ่นมันจะออกอ่ะ
กลิ่นออกแล้ว
ทำไมกลิ่นอู้ขึ้นมาแล้วมันเหม็นวะ
กลิ่นอะไรเหม็นกลิ่นหอมสิ
เหม็นทุกอย่างนะมันอะ
เปลือกไม้เปลือกหอม ก็
อะไรที่หอม
ตอนนี้แม่ครัวก็ได้หยิบหมู1 ตันใส่ลงไปในกระทะ
เราก็จะเอาหมูผัดกับอันนี้
ใช่หมูผัดกับเครื่องหอม
ใช่ เครื่องเทศ ผัดกับเครื่องพะโล้
ได้จะทำการผัด ในส่วนนี้มีอะไรมั่งหมูเนี่ยมันมีอะไรมั่ง
มีหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
กับขาหมูแค่นั้นแหละ
กับขาหมู
ใช่
นี่ซูมเข้าไปใกล้ๆทุกคนนี่มีขาหมูกับหมูสามชั้น ส่วนไข่เราจะตอกใส่พรุ่งนี้
ใช่เพราะวันนี้เรายังไม่ได้
เพราะว่าถ้าเราปอกใส่วันนี้มันจะแข็ง ข้อแนะนำสำหรับเรานะ ทุกคนนะ การทำไข่พะโล้เนี่ย เราถ้าจะให้ดีเลยกินวันที่ 3
เน่า
อุ่นไปเรื่อยๆอุ่นไปเรื่อยๆวันที่ 3เนี่ย มันจะเปื่อย
พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว
กำลังดี แต่พรุ่งนี้อะสำหรับคนใจร้อนรีบๆก็กินได้แล้ว ฟังเสียงทุกคนตอนนี้แม่ครัวก็ได้หยิบน้ำมา1 ลิตร แต่ใส่ไปแค่200 มิลลิลิตรเพื่อที่จะคนหมูทุกคนได้จับตะหลิวขึ้นมาแล้วก็ทำการคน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 โอ้คลุกคลุกคลุกก็จะลักษณะหน้าตาประมาณนี้
ผัดมันก่อน
ผัดให้มันสุกไหมหรือว่าแค่
ให้มันสุกหน่อยๆใส่อูมามิก่อน
สุกหน่อยๆใส่อูมามิเข้าไปแล้วทุกคน นี่
ชีวิตเรา
ขาวโพลง
ขาดไม่ได้
ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ ต่อไปเป็นแม่ครัวก็ได้หยิบรสดีมาทำการคดคดรสดี เพราะว่ารสดีแข็ง <laughs> รสดีมันแข็งก็ได้นะคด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 ให้มันแตกใส่รสดีเข้าไปมาบนี่แม่ครัวก็ได้ไปหยิบอะไรสิ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ได้ทำการซิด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 ลงไป นี่ร้อย ต่อมาแม่ครัวก็ได้หยิบซอสฝาเขียว แล้วก็ได้ซิดซิดลงไปอีก
ซอสฝาเขียวที่ใกล้จะหมด
เราก็จะใส่ให้หมดเลยใช่ไหมนี่ซิดซิดลงไปแล้ว นี่
ใส่ให้หมดไปเลยอย่าให้เหลือเสียดาย
เอาแล้วทำไมเราไม่ปรุงวันพรุ่งนี้
เอ้าแล้วมันจะเข้าเนื้อได้ยังไงล่ะ
ใช่ไหมเราก็ต้องต้มใส่ตอนผัดให้มันเข้าเนื้อด้วย
มันก็จะได้
ถามไง เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่ต้มหมูไว้ก่อนใส่ค่อยไปไว้ปรุง
แล้วน้ำมันจะเข้าเนื้อไหมล่ะ
เออ
เออ
นี่มันคือเราก็ไม่รู้
นี่แหละคน ทำกับข้าวไม่เป็น
ใช่ไหมนี่อะไรเอ่ย
ซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วหวาน ซิดซิดลงไปอีกนี่ทำการคนไปเรื่อย นี่เราจะต้มในกระทะเลยใช่ไหม
ไม่ เราผัดอยู่ไง
อ๋อ เดี๋ยวเราก็ แล้วไม่ผัดใส่หม้อ
โอ้ย แล้วมันจะหม้อมันจะผัดยังไงล่ะ
ใช่ไหม เราก็สงสัยเยอะซะด้วย
คนไม่รู้สงสัยเยอะซะด้วย
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดเขาบอก คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
ผิดเสมอ หอมไหม หอมแล้วเนี่ย
หอม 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 โห ใส่เครื่องไปขนาดนี้ไม่หอมได้ไง
ยังไม่หมดนะ
ทั้งเครื่องเทศ เครื่องหอม เครื่องปรุงยังไม่หมดอีก
ยัง
ต้องใส่อะไรอีก
เหลือน้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ตอนไหนอะ
เดี๋ยวค่อยใส่ ผัดก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อก็ใส่
เปลี่ยนหม้อแล้วเปลี่ยนผัวได้ไหม
เปลี่ยนได้ปะล่ะ
ไม่ได้อะ เพราะว่าคนนี้ดีที่สุดแล้ว ใช่ไหมทุกคน เฮ้ย สีสันและหน้าตาก็จะหอมๆ
พระเอกมาแล้ว
นี่ สะบัดมาแล้ว
สะบัดมาอีกแล้ว
ไม่เอาอะ บ้านเราก็มีพ่อค้านะครับ ขับรถมาขายของ
เจ้าเดียว
เป็นขนมเจ้าเดียวที่เข้ามาในซอยนี้ แต่ก็มีหลายเจ้าแต่เขาวิ่งอยู่ข้างนอก เป็นพ่อค้าขับรถเร่ ไม่ใช่หาบเร่แล้ว สมัยก่อนอาจจะเป็นหาบเร่นะ หาบใส่ไม้คาน เดินรอบบ้าน ต้องเอาอะไรไหมจ๊ะ อะไรไหมจ๊ะ แต่สำหรับวันนี้นวัตกรรมมันทำให้เทคโนโลยีของเรามันล้ำหน้า เลยต้องขับรถมอเตอร์ไซค์
เราตักใส่หม้อ
นี่ ตักใส่หม้อแล้วทุกคน
ทำให้มันยุ่งๆ เข้าไว้อะ มันจะได้ดูอร่อย
เออ จริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันหิวก่อนไง พอมันหิวแล้วก็
ทำให้ เอ้ย ทำไมทำกระทะ ทำไมต้องมาใส่หม้อ ทำไมต้องตักตรงนู้น ออกตรงนี้ เข้าตรงนั้น ไม่มีอะไรหรอก
ทำไปทำมาเวลากินเวลาไปเรื่อย มันก็จะหิวไง
ทำให้มันยุ่งเฉยๆ
เออ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
หอมไหม หอมไหม
หอมสิ หอมสิ
หอมมาก หอมฉุย
สำหรับคลิปของเราก็เป็นคลิปการทำอาหารแบบเรียวๆ เพียวๆ ไม่มีการตัดต่อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่ น้ำล้างกระทะ
เสียงหล่อขึ้นมาทันที
มันจะอร่อยตรงน้ำล้างกระทะ
แม่ครัวก็เอาน้ำมาล้างกระทะ
เพราะว่ามันจะมีกลิ่นไอความ
พอเราเทน้ำตรงนี้ไป เราทำอะไรต่อเราก็ไม่ต้องล้างแล้ว
เพราะเราล้างเกลี้ยงแล้ว
ล้างเกลี้ยงแล้ว นี่ เทใส่ไปเลย เพราะว่าเราเอาน้ำไอ้นี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้พวกอะไรนะ เครื่อง
เครื่องพะโล้มัน
เครื่องพะโล้มันติดอยู่ในกระทะ
ใช่ มันก็เหมือนน้ำล้างครกอ่ะ
เออ เหมือนน้ำล้างครก
เออ
แม่ครัวก็เอาน้ำมาซิดซิดซิดใส่อีกแล้ว
หอม เพราะเราผัด น้ำพะโล้เราจะไม่ใส่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ เพราะว่าอันนี้สูตร
มันจะข้นเลย
สูตรแม่เรา
แล้วเราจะใส่น้ำประมาณไหนเนี่ย
น้ำเราก็กะเอา
ต้องมันท่วมไหม
ท่วมสิ กว่าจะเคี่ยวอ่ะ
นะ
มันต้องเคี่ยวอีกกว่าจะเปื่อย มันถึงกินวันนี้ไม่ได้ไง
นี่นะ ถ้ากิน ทุกคน สูตรก็ตามนี้ ลองไปทำตามดูได้นะ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มา เราอาจจะไม่ตอบหรอก
<laughs> ทำไม่เหมือนกัน
สงสัยอะไรคอมเมนต์มาเลยนะ
ลืมใส่เกลือ เอาใส่เกลือ
ตอนนี้ก็เอาเกลือมาใส่
หน่อยเดียว เดี๋ยวจะเค็ม
ยังใส่เยอะหรอก แค่ตัวก็เค็มแล้ว นี่ รสชาติของพะโล้ก็จะเป็นรสชาติ
หวานๆ เค็มๆ
หวานๆ เค็มๆ ปะแล่มปะแล่ม เค็มนิดหน่อย หวานอมหวาน ไม่ต้องไปหวานมาก
ต้มเลย
แม่บอกที่อื่นเขาเอาน้ำ เขาปรุงเสร็จเลย เขาก็เสร็จอย่างนั้นเลย คือปรุงทีเดียวเลย ไม่มีการผัด ไม่มีการอะไร
มันแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
สูตรของยายดำ สูตรของยายดำก็จะเป็นอย่างนี้ แม่ครัวก็ได้หยิบน้ำตาลมา 1 ตัน ใส่ไป 2 ขีด สูตรไม่มีตายตัวนะทุกคน ให้ทุกคนหัดทำบ่อยๆ
ชิมเอา
ถึงจะเก่ง เราจะบอกไม่ได้หรอกใส่เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ ฉันไม่มีสูตร ฉันชิมเอา ฉันชิมแล้วอร่อยก็คืออร่อยสำหรับฉัน
กินไม่เหมือนกัน บางคนก็ไม่กินหวาน กินเค็มๆ
ฉันชิมแล้วอร่อยก็คือพอสำหรับฉัน
แต่ที่บ้านนี่
หอม ขนาดยังไม่เดือดนะเนี่ย ถ้าเราไม่ผัดกลิ่นมันจะไม่ออกอย่างนี้ไง
ใช่
ถ้าเราผัดเนี่ยกลิ่นมันจะออก มันก็จะหอม เสร็จแล้วเราก็ตุ๋นเอาไว้
มันออกแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ใส่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ใส่หมดแล้วเรียบร้อย
ใช่ เราก็จะตุ๋นเอาไว้อย่างนี้
แล้วในหม้อเรานี่มันคืออะไร ในหม้อนี่คืออะไร
ไก่ต้มน้ำปลา ของวันนี้
ยลโฉมสิ
เมนูวันนี้
นี่ไก่ต้มน้ำปลา อ๋อ กินวันนี้
ใช่
ถ้าใครอยากรู้สูตรวิธีไก่ต้มน้ำปลา ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้ เราพร้อมยินดีทำให้ท่านดู ใช่ไหมแม่ครัว
ใช่
บอกเขาไปดิว่าสูตรของเราเด็ดไหม
เราเด็ดของเราอ่ะ
เราเด็ดของเราอ่ะ เด็ดดอกไม้นะ
เราก็ว่าของเราเด็ดอะนะจ๊ะ เพราะว่าเราทำเองเราก็ต้องแซ่บธรรมดา
เออ ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องปกติ
สามีแซ่บไหม
ไม่
อ้าว พูดออกสื่ออย่างนี้ก็เสียหายหมดดิ อันนี้แม่ครัวก็ได้ล้างผักชี นี่เอาใส่อะไรครับผักชี
ชีเราก็ไว้โรย
โรยหน้า
ใช่
โรยหน้าผัว
ใช่ ผักชีโรยหน้า
<laughs> ชีไว้โรยหน้าผัว ตอนนี้ นี่คือน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลา
น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลา นี่ แต่สำหรับเราเนี่ย กินไม่จิ้มนะ ไม่ชอบเปรี้ยว กินอย่างนั้นแหละ ดูดกินเลย
ก็มันอร่อยอ่ะ
เราชอบหวานอ่ะ เราติดหวานอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
เออ เราติดหวานอ่ะ
บอกเลยว่าไม่จิ้มก็อร่อยมาก
แม่ครัวก็ได้ซิดซีอิ๊วเข้าไป เพื่อเพิ่มสีเติมแต่ง
ใช่
ให้มันน่ากิน
ให้สีมันเข้มหน่อย
มันไม่มีสูตรตายตัว มันอยู่ที่ว่าเรา
ปรุงเอา
อยู่ที่เทคนิคอ่ะ คนถ้าทำกับข้าวบ่อยๆอะมันจะรู้ว่าอันนี้ต้องใส่มากใส่น้อยใส่เท่าไหน เหมือนอย่างที่ว่าต้มยำอ่ะ เรานานๆต้มทีเราก็ตวงมะขามเปียกไม่ถูก ใส่เกลือไม่ถูกอีก
ใช่
เพราะมันจะเค็มมันจะเปรี้ยว
ใช่
เราต้องทำบ่อยๆ ใครอยากเป็นอะไรก็ต้องทำอันนั้นนะบ่อยๆ เราอยากเป็นคนดีของเธออะ เราจะทำไงได้
อ้วกจะแตก
เออ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้ นี่ที่เห็นเป็นขวดๆอยู่ตรงนี้คือน้ำมะพร้าวนะทุกคน น้ำมะพร้าวขวดละ 10 บาท เป็นมะพร้าวแท้ เป็นน้ำมะพร้าวแท้เลย เน้นน้ำมะพร้าวแท้ๆ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำผสม หน้านี้กินน้ำมะพร้าวก็ดีนะครับ เป็นหน้าร้อน อ่ะ ตักน้ำ
มันเยอะไง
ไก่ต้มน้ำปลามาใส่ด้วย
มันเยอะ
แสดงว่านี่มันก็เป็นต้อง มันเป็นน้ำเดียวกันดิ
มันก็คล้ายๆกันแหละ มันก็ใส่ซอสซีอิ๊วเหมือนกัน แต่อันนั้นเราไม่ได้ผัดเครื่องพะโล้
เออ
มันก็ใส่ซอสซีอิ๊วเหมือนกัน ใส่น้ำตาลปี๊บ
เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย เขาบอกว่าต้มพะโล้เนี่ยต้องกินวันที่ 2 วันที่ 3 ถ้าวันที่ 3 เนี่ยจะดีเลย
หอมฉุยเลย
เพราะว่าทุกอย่างน้ำอ่ะมันจะข้น น้ำมันจะข้นเหนียวหนืดเลย มันจะหวานกลมกล่อมกำลังดี นี่แต่ถ้าวันแรกลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลย แต่พวกไอ้นี่มันก็ไม่นานนะ มันเป็นหมูสามชั้นไงนะ ถ้าเป็นแบบขาอย่างเดียวนะ พวกขาพวกหางอะไรอย่างเงี้ย หางเนี่ยเขานิยมเอามาทำไหม
ได้ หางก็ทำพะโล้ได้
เพราะว่ามันมันไหมอ่ะ
มันก็ตักมันออกได้ อร่อย มันตักมันออกมันก็ไม่นี่แล้ว เพราะเดี๋ยวมันมันก็จะลอย เราก็ซ้อนมันทิ้ง
อ๋อ เราก็กลัวว่ามันจะมัน พอเวลามันมันแล้วมันจะกินไม่อร่อย มันลอย
เราก็ซ้อนมันทิ้ง
โอเค ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ มีประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกัน
เพราะเราจะต้องตุ๋นเอาไว้
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย